โรงเรียนบ้านควนใต้ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย นางสาวศินีนาถอารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากระบี่ ตำแหน่งประธานกรรมการ นายกิจจาอยู่เย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลคลองท่อม ตำแหน่งรองประธานกรรมการ นายไพโรจน์ขาวสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม ตำแหน่งกรรมการ และนางอาจาริยา กาญจนาวิวิน ศึกษานิเทศ ตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา นายอภิชาติไพรดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนใต้ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นายอภิชาติไพรดำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนใต้ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเลขที่ หนึ่งห้าแปดสี่ อายุ สามสิบหก ปี การศึกษาปริญญาตรีวิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ปริญญาโท การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยเข้ารับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนใต้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมระยะเวลาในการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สี่ ปี นอกจากจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาแล้ว นายอภิชาติไพรดำ ยังทำการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อีกด้วย องค์ประกอบที่ หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้อที่หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการตามความจำเป็นของผู้เรียน และมีชุมชน นำโดยคณะกรรมการสถานศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ มีการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้มาตรฐานการเรียนรู้ตรงตามความจำเป็นของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุขกับการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ข้อที่สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาตามคำสั่งสพปกระบี่ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น คือสวนปาล์มศึกษาพัฒนาคุณภาพโรงเรียนบ้านควนใต้ โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน โดยทางโรงเรียนได้นำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีความสุขกับการเรียน และส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ข้อที่สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน คุณครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย อีกทั้งมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและภายในชุมชน รวมทั้งมีปราชญ์ชาวบ้านที่มาให้ความรู้กับนักเรียนอยู่เสมอ เช่น การทำขนมจาก ขนมครก ขนมโค การทำสลัดโรล การต่อเรือ คุณครูมีการวัดผลประเมินผลโดยวิธีที่หลากหลาย เช่น การทดสอบผ่านระบบ Google Form การทดสอบโดยการสังเกต การทดสอบโดยใช้แบบทดสอบ และมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลการวิจัยไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ข้อที่สี่ การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนคุณครูให้นำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการส่งเสริมจัดหาทีวีอุปกรณ์ต่างๆ ครบทุกชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามหลักสูตร และมีการติดตามโดยให้คุณครูสรุปรายงานผลการจัดการเรียนการสอนเดือนละหนึ่งครั้ง และมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง ข้อที่ ห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้คุณครูได้แนวคิดในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งมีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ข้อที่ หก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ร่วมกับคุณครู เพื่อศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยร่วมประชุมคณะครู เพื่อหารือถึงปัญหาในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ส่งผลต่อผู้เรียนมากที่สุด ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารทั้งฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายบุคลากร เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้ผู้บริหารและคณะครู ไม่เคยมีประวัติถูกดำเนินทางวินัย และมีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่สอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการการบริหารกิจการผู้เรียน โดยมีการจัดประชุมครู กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองทุกภาคเรียน เพื่อหารือถึงปัญหาและอุปสรรค ตลอดจนการแก้ปัญหาต่างๆร่วมกัน ข้อที่สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูประจำชั้นรวมทั้งผู้บริหาร ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ซึ่งนักเรียนที่มีปัญหาทุกคน ทางโรงเรียนจะมีการจัดเก็บข้อมูล และมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เช่นการจัดหาทุนการศึกษา การจัดซื้อเครื่องแบบนักเรียนเพิ่มเติม นอกเหนือจากงบเงินอุดหนุน ให้กับนักเรียนที่มีฐานะลำบาก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้อที่หนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียน โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ ให้คุณครูมีนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเกิดประโยชน์และคุ้มค่าตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อย่างน้อยคนละหนึ่งอย่าง ตามทะเบียนสื่อและนวัตกรรม ข้อที่สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูสร้างหรือนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยคุณครูมีการอบรมการใช้สื่อต่างๆ แล้วนำมาใช้กับผู้เรียน ซึ่งเกิดการพัฒนาผู้เรียนในหลายๆด้าน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาภายในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความรู้ ความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี สามารถให้คำแนะนำ การช่วยเหลือแก่คุณครูได้ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้อที่สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เช่นการจัดงานทำบุญโรงเรียน การจัดกิจกรรมกีฬาประสานใจเชื่อมสายใยชุมชน และโรงเรียนมีการบริการด้านวิชาการและจิตอาสาให้แก่ชุมชน เช่น การนำนักเรียนไปร่วมปลูกป่าชายเลน การทำความสะอาดมัสยิด และเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ ชุมชนจะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีทุกครั้ง นอกจากนี้ทางผู้บริหารยังเห็นความสำคัญของวันสำคัญทางศาสนา โดยในช่วงเทศกาลเดือนรอมฎอน จะนำคณะครูไปแจกจ่ายอินทผลัมให้กับชุมชน เพื่อใช้ละศีลอด เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อที่หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยการจัดอบรมคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียนในวันศุกร์ทุกสัปดาห์ โดยมีคุณครู ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมด้วย และนักเรียนยังได้รับการอบรม คุณธรรม จริยธรรม หลังกิจกรรมละหมาดวันศุกร์ จากโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิด ข้อที่หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการอบรมทั้งออนไซต์และออนไลน์ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โดยนำมาแนะนำคุณครูเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ทางผู้บริหารและคุณครูมีเกียรติบัตรในการอบรมพัฒนาความรู้ต่างๆมากมาย ข้อที่สอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการนำความรู้จากการพัฒนาตนเองมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่คณะครู อีกทั้งนำทักษะความรู้มาปฏิบัติจริงในสถานศึกษา เช่นการสร้าง Google Form ในการจัดทำข้อสอบออนไลน์ในรายวิชาที่สอน การจัดทำ Google Site เพจแนะนำโรงเรียน และมีการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง จากการทำแบบสอบถามของคณะครูและนักเรียน เพื่อนำผลไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายข้อที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนใต้ ด้วยรูปแบบอภิชาติโมเดล วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ร่วมวิเคราะห์สภาพปัจจุบันของผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พิจารณาข้อมูลของคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณภาพผู้เรียนด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ร่วมระบุปัญหาที่เกิดจากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน วิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา ทำให้ได้ข้อสรุปของปัญหา สาม เพื่อพัฒนารูปแบบการดำเนินการที่เป็นระบบ เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียน สี่ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนใต้ ด้วยรูปแบบอภิชาติโมเดล ห้า ศึกษาผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก ปรับปรุงพัฒนากระบวนการรูปแบบอภิชาติโมเดล เพื่อดำเนินการต่ออย่างมีคุณภาพในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ร้อยละแปดสิบ ของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม มีผลการประเมินพัฒนาการเฉลี่ยทุกด้านของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในระดับดี คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบห้า ร้อยละแปดสิบ ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในระดับดีขึ้นไป ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้วยกระบวนการรูปแบบอภิชาติโมเดล ประเด็นท้าทายข้อที่ สอง การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงระบบสำหรับครูโรงเรียนบ้านควนใต้ วิธีการดำเนินการประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ ขั้นตอนที่ สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่ สาม ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ สี่ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่ หก พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ร้อยละเจ็ดสิบ ครูได้รับการส่งเสริมด้านการคิดเชิงระบบ และนำทักษะการคิดนี้ไปพัฒนาผู้เรียน ร้อยละเจ็ดสิบ ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมและสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย ร้อยละเจ็ดสิบ ผู้เรียนระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ร้อยละเจ็ดสิบ ผู้เรียนระดับชั้นป สี่ ถึงป หก อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิตวิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น ประเด็นท้าทายข้อที่ สาม การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านควนใต้ วิธีการดำเนินการประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ ขั้นตอนที่ สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่ สาม ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ สี่ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่ หก พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ พัฒนารูปแบบการดำเนินการ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้อภิชาติโมเดล เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านควนใต้ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายอภิชาติไพรดำ ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด หากมีหนังสือให้โรงเรียนดำเนินการเรื่องใด ก็จะดำเนินการแล้วเสร็จตามกำหนด นอกจากนี้ยังได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการต่างๆ เช่น การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก การทดสอบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จลุล่วง องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายอภิชาติไพดำ เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำในการเสริมสร้างการพัฒนาด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนเหมาะสม ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ ทั้งในด้านการแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะ มีความซื่อสัตย์สุจริตในวิชาชีพ ตรงต่อเวลา มาปฏิบัติราชการก่อนเวลา และกลับหลังเวลาราชการ อุทิศและเสียสละเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มที่ มีความอดทนอดกลั้น ต่อความเหนื่อยยากขณะปฏิบัติราชการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ไม่นำเวลาราชการไปทำประโยชน์ส่วนตน มีความรักความสามัคคีในองค์กร มีความละอาย และเกรงกลัวต่อการกระทำความผิด ไม่ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางโรงเรียนจะได้ต้อนรับท่านในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณ